ชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการนอนครับ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับกับประโยคนี้ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับมีการสอนผ่านทางออนไลน์นะครับโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณฤชา จิรการวสารนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการรักษาด้านการนอนหลับ นะฮะ ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะ อันนี้ ลองฟังไปเรื่อยๆนะครับว่าอาการของคนนอนไม่พอนั้นเป็นอย่างไร นะเพื่อนๆลองพิจารณาไปด้วยนะว่าตื่นมาแล้วเนี่ย ไม่สดชื่นมีอาการแบบนี้บ้างไหมครับ แล้วต้องมีคนปลุกหรือว่านาฬิกาปลุกนะฮะ วันธรรมดาแล้วก็วันหยุดเนี่ยนอนต่างกันเกินสองชั่วโมง นะครับ นี่อาการของคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ย นะซึ่งมีการ เก็บข้อมูลมาก็ประมาณสักร้อยละยี่สิบนะฮะ อาการผีอำเคยเป็นไหมบางทีดิ้นไม่ได้ร้อยละสิบ นะเดี๋ยว